สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูอาการของ แอร์โฟร์พัง มัน ไม่ทำงาน อย่างที่มันควรจะทำในวีโก้ ดีเซล 2005 นี่ เดี๋ยวผมมีเกจเนี่ยผมดูได้ว่ามัน ดูค่าได้นี่เห็นไหม โค้ดจะขึ้นแล้วก็ เราไปดูที่การ stream ข้อมูลมัน ว่าตัวเลขมันยัง ขึ้นปกติอยู่ไหม เห็นไหม MAF ขึ้นอยู่แค่ 0.2 ซึ่งปกติมันตัวเลขมันจะขึ้นเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูว่า อาการร่วมด้วยของรถมันเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกจากที่สังเกตเลยคือ รถ มีคันเร่งอาการคันเร่งมัน ไม่ค่อยตอบสนองดีเท่าไหร่ คันเร่งจะหน่วงๆหน่อย เหมือน ออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า ถามว่าขี่ได้ไหมขี่ได้ครับ แต่หน่วง ปกตินะ อันนี้คือไฟคันนี้มันไม่โชว์อยู่แล้วน่าจะ remap มา คันนี้ผมได้มือสองมา น่าจะ remap มาอยู่แล้ว น่าจะปิดโค้ดมาแต่ผมใช้ตัวสแกน OBD ในการ ดูข้อมูลว่าโค้ดมันขึ้นอะไรบ้างนะ ที่สังเกตเลยคือควันดำมาก ควันเยอะ ควันท่วมเลย ทั้งที่วิ่งปกติก็ควันก็ออกแล้วรถจะอืดหน่อย <coughs> เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้ดูว่ามัน ตอนนี้ก็สั่งมาแล้วแหละ สั่ง F4 มาใหม่แล้วแหละ แต่จะมาลองให้ดูก่อนว่า มันใช้งานแล้วมันดีขึ้นต่างกันยังไงกับ F4 และที่สั่งมามันก็คนละแบบกับที่ใส่อยู่ด้วย อันนี้ก็ไม่รู้ยังไม่เคยศึกษาเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูว่ามันต่างกันจริงๆไหม นะถ้าอืดได้ไหมออกตัวก็สั่นนะ จะให้ดูควันที่ท้ายรถนะ ควันท่วมเลย ขี่ธรรมดานะครับเนี่ย โอ้โห ควันท่วมถนนทุ่งเลยครับ เดี๋ยวจอดก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามัน เป็นไง โอ้โห ดูควันยังไม่หยุดท่วมเลยตอนนี้ เดี๋ยวขอดับเครื่องก่อน ไปดูกัน ชึบโอเค นี่เลย แอร์โฟร์ ใครไม่รู้มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าตาของเพื่อนๆอาจจะไม่เหมือนกันนะพี่เพราะว่ามันไม่ค่อยจะเหมือนกันเพราะว่าอันนี้มันเป็นท่อกรองแต่งมา นี่แล้วก็ปลดปลั๊กไปเลย แน่นหน่อย ไขควงน้อยๆตัวหนึ่ง นั่นแหละ อ่ะโอเค ค่อยๆดึงออกมาเดี๋ยวน็อตหลุด มันมีน็อตประคองอยู่นี่น็อตตัวนี้ อย่าให้มันหลุดหาย ใส่ไปก่อนวางไว้นี่ นี่คือ รหัส ของเดิมติดรถมานะครับมันจะเป็นแบบนี้ Toyota Desso ที่มองเห็นง่ายๆแล้วก็เขียนว่า D ตัวใหญ่ๆเลย และตัวใหม่ที่เห็นทางร้านเขาแนะนำให้ใช้ตัวนี้มา ผมได้มาราคาไม่แพงมากนะ ลองหาไปดูกันดู ตัวนี้ได้มาอยู่ประมาณ200กว่าบาท เป็นมือสองญี่ปุ่นนะ สภาพดีอยู่ ที่มันพังอะ จากที่ผมสังเกตดูคือมัน ตัวอ่านค่า ความร้อนน่ะยังอยู่เนี่ยตัวนี้ แต่ตัวอ่าน ลมมันไม่อยู่ก็คือมันจะมีลวดอยู่ข้างในตัวนี้ เนี่ย มันจะมีเซ็นเซอร์คนสังเกตเวลาล้างเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เซ็นเซอร์จะมี2อันเห็นไหม เห็นไหม อันนี้อันใหม่นะอันนี้อยู่ครบนะแล้วดูอันเก่านะ อันเก่าไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ มองไม่เห็นไปแล้ว นี่เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นจางๆมีอยู่แต่มันมีแค่อันเดียวอะ มันน่าจะหลุดหรือขาดหายไป หนึ่งตัว น่าจะหลุดหรือขาดหายไปหนึ่งตัว นี่คือตัวสภาพโอเคเลยนะเดี๋ยวจะมาลองใส่แล้วลองขี่กันดูว่ามันต่างกันเนี่ยรหัส C ตัวใหญ่ๆเลย หรือที่เขาเรียกว่า CV ตัวเล็ก มาลองใส่ถ้าลองใส่ก็เหมือนกันเด้ ใส่ตำแหน่งเดียวกันเลย หน้าตาเหมือนกันรูเท่ากัน แล้วก็น็อตประกอบใส่กลับเข้าไป แต่ถ้าใครไม่พังก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันก็ได้รอมันพังก่อน จะเสียเงินเสียทองกันเปล่าๆอันนี้คือน่าจะเกิดจากลวด วัดอุณหภูมิมันขาด ผมก็เลยสังเกตว่าควันมันดำผิดปกติเพราะปกติควันมันก็ไม่ออกอยู่แล้วคันนี้ เป็นรถเดิมๆไว้ใช้งานขายของอยู่แล้ว ขันแค่พอตึงมือพอนี่ เสียบปลั๊ก เช็คดูให้สุด เรียบร้อยจะอยู่ตรงนี้เราไปดูกันว่าโค้ดเคิร์ดจะขึ้นอีกไหม ชิป โอเค ขอสตาร์ทรถก่อน คันนี้เป็นปุ่มกดนะครับ ทำมาใหม่ แต่เดียว สิ่งที่เห็นนะครับคือสตาร์ทนิ่มขึ้นเสียงสตาร์ทคนละอย่างเลยเรามาดูข้อมูล ใน ECU กันว่ามันขึ้นไหม ตัวเลขมันต่างกันไหม เห็นไหม ตอนแรกอ่ะ มันขึ้นอยู่แค่ 0.2 ตอนเนี้ย เห็นไหม เห็นไหมมันขึ้นตามคันเร่งคันเร่งก็เบาขึ้นนะแตะนิดเดียว แตะนิดเดียวรถไปได้เลย เรามาดูโค้ดกัน เมื่อกี้ยังไม่ได้ลบโค้ดนะ เรามาสแกนอีกทีหนึ่ง ยังขึ้นอยู่เราก็ล้างค่าสแกนมันไปละ ตัวนี้ใช้ ลบโค้ดได้ราคาหลักร้อย 400-500 สามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่าเลยเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะ เรามาดูกันโค้ดจะขึ้นใหม่ไหม โอเคนี่สตาร์ทอะ ไฟไม่โชว์เพราะไฟมันไม่โชว์อยู่แล้วคันนี้ต้องสแกนเอา ไม่มีโค้ดขึ้นแล้วตอนนี้ อุณหภูมิขึ้นปกติ แมทขึ้นปกติ แล้วขี่ได้ละ คันเร่งไวฮะ โอ้พุ่งเลยฮะคนละเรื่องเลย แล้วดูควันกันมันมีควันไหม ปกติควันเยอะนะ ไม่มีควันแล้ว เห็นไหมไม่มีควันแล้ว ก็สำหรับคนไหนที่ขี่แล้วรู้สึกว่าคันเร่ง ไม่ค่อยดีเร่งไม่ค่อยออกอืดๆกินน้ำมันขึ้น คันเร่งไม่ไว ควันดำ ลองสังเกตตัว แอร์โฟร์ของตัวเองดูว่าลวดมันขาดหรือเปล่าตัวเซนเซอร์หรือถ้ามีตัว OBD2 ก็ลองเสียบเช็คดูว่ามันขึ้นค่าเหมือนที่ ในคลิปผมลงไว้ไหมเพราะว่าของเดิมมันต้องอ่านตั้งแต่ คันเร่งเดินเบารอบเดินเบาแล้วก็รอบสูงสุดมันต้องตัวเลขต้องขึ้นตาม ไม่ใช่ ค้างอยู่ที่ 0.2 อยู่อย่างนั้นถ้าค้างอยู่อย่างนั้นก็คือควันมันก็จะเยอะ รถก็จะวิ่งไม่ค่อยออก อย่างนี้คือควันไม่มี อันนี้คือควันมันไม่มีโดยพื้นอยู่แล้วแต่ว่ามัน อยู่ๆควันมันมีก็เลยสังเกต เห็นก็เลยเอามาแชร์เป็นข้อมูลดูว่าเวลาเปลี่ยนเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนใส่รหัสเดิมก็ได้แต่ถามว่ารหัสเดิมมันก็ตรงรุ่นก็ดีครับมันก็ได้เหมือนกันแต่ราคาผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเท่ากันไหม ก็เลย มาใช้เป็น รหัสที่เขาเล่นๆกันอยู่ก็คือตัว C นี่แหละ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้ครับว่ามันใช้ด้วยกันได้หรือเปล่า มันดียังไงแต่ถามผมก็ดีก็วิ่งดีปกติ อาการที่ว่ามาทุกอย่างก็หายปกติ โอเคครับจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ